สวัสดีค่ะ Katai Mom Story จ้ามื้อนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในป่าเหมือนเดิมจ้า มื้อนี้แม่ตายมาเก็บบลูแบร์เป็น EP 2นะคะ มากับเพื่อนคือเก่าขี่มอเตอร์ไซค์มา มื้อนี้คอนเทนต์ของแม่ตายซีชื่อว่า ขุมทรัพย์ในป่านะคะ ขุมทรัพย์ในป่าอีหยังหูจักบ่พี่น้องบลูแบร์นี่ มันเป็นพืช มันจะอยู่ได้เป็น10 10 10 10 20 ปีเป็น100 ปีเลยดิค่ะ มันจะอยู่ยาวตลอด คือมันบ่ตาย มันบ่ได้ปลูก มันบ่ได้หดน้ำ มันบ่ได้พรวนดิน มันบ่ได้เฮ็ดอีหยังทั้งสิ้นนะคะ แต่มันขึ้นเอาเอง ว่าแต่เจ้ามีกำลังมาเก็บ ว่าแต่เจ้ามีหน้าตัก กับกะคุ เข้าป่าเจ้าได้เงินโลดเบิ่งดู ขุมทรัพย์ในป่าว่าซั่นเจ้าว่า แม่นบ่ ตาอ่อนซ้อนแฮง มื้อนี้ก็มาทางโรงเรียนอันกศนโรงเรียนกศนผู้ใหญ่ ก็ใกล้ๆกันกับโรงอันทางเก่านั่นล่ะ นั่นล่ะพี่น้อง อันตะกี้นั่นเคยได้ยินแต่เขาเจ้าว่าอันไปเก็บหมากไม้ไปเก็บหมากไม้ว่าซั่นสมัยที่ข่อยบ่ทันได้เคยรู้จัก อันสวีเดน เขาเจ้าว่าไปเก็บหมากไม้ไปเก็บหมากไม้ ก็เลยว่าเอ้า ไปเก็บหมากไม้อีหยัง ได้อัน ไป3 เดือนได้4-5 แสนว่าซั่น ก็เลยว่าป๊าดสิโถไปเก็บหมากไม้อีหยังคือได้คักแต่ค่อยคิดค่อยคิดแต่บ่รู้จักว่ามันเป็นจังซี่ มันตอนนี้น่ะฮู้แล้ว คนแถวบ้านแม่ใต้นั่นล่ะอุดรเขาเจ้ามาเก็บ นั่นล่ะพี่น้อง มันตอนนี้ฮู้แล้วว่า เป็นทรัพย์ในป่าเป็นหมากไม้ในป่าเป็นมูลค่าได้อีหลี พี่น้อง เป็นตาอ่อนซ้อนแฮง เฉพาะสวีเดนนี่เขาเจ้ายังสิถนอมรักษาป่าไว้คือเก่าเด้พี่น้อง เขาเจ้าจะตัดแล้วก็จะปลูก เขาเจ้าสิบ่เฮ็ดคือบ้านเฮาคืออีหยังเด้ คือ คันว่าบ้านเฮาเนาะอันนี้ก็จะว่าบ่ว่าบ้านให้เจ้าของ ตัดทิ่มก็ทิ่มแล้ว แต่อันนี้ตัดแล้วก็จะปลูก ตัดแล้วก็จะปลูกตัดต้นไหนปลูกต้นนั้นสิเป็นประมาณนี้พี่น้อง นั่นแหละค่ะมื้อนี้ก็ หลายอยู่พี่น้อง มาคราวเดียวได้หลายเติบแล้วเนาะ นั่นแหละค่ะกะอยากถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งอยากถ่ายทอดให้พี่น้องเห็น อยากให้พี่น้องฮู้ว่ามันเป็นจังใดการเก็บอันทรัพย์สินในป่า การเก็บขุดทองในป่านี่ แบบ สวีเดนนะพี่น้องว่าแต่หมู่เจ้ามันว่าแต่หมู่เจ้าขยันหมู่เจ้าบ่อดตาย ปีนี้น่ะโคโรนาแม่นบ่แรงงานไทยแรงงานต่างดาวนี่คือมายากมาบ่ได้นี่แฮงราคาแพงพี่น้อง แฮงราคาแพงแฮงดีจังว่าหมวนแม่ตายเลิกงานหรือหมวนแม่ตายก็เอา2 ชั่วโมงก่อนกลับบ้านก็หัวซักหัวด่วนนี่ล่ะอยากได้ได้300-400 400-500เหรียญก็เอา หั่นน่ะพี่น้องว่าแต่เจ้าบ่ค้านบ้านนี้นะว่าแต่เจ้าบ่ค้านเจ้าแบบ นาเฮ็ดก็เก็บเฮ็ดมาขาย อันนั้นนี่นู่นโอ้ยแบบ เขาเอิ้นว่าหยังแบบโอเคนะพี่น้องโอเค กับการใช้ชีวิตดำรงชีวิตอยู่นี่น่ะ บ่รู้ละผู้ใดสิว่าจังไดแต่ว่าแม่ตายในตัวแม่ตายเองแม่ตายว่าโอเค แม่ตาย มาจากเมืองไทยที่บ่ได้มีอีหยังมากมายแม่ตายก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้แล้วก็สามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวอยู่นี่ได้อย่างสบายก็คือว่าก็ถือว่าประเทศสวีเดนนี่ เขาเอิ้นว่าหยังเลี้ยงดูปูเสือเฮาอย่างดีเนาะแม่ไต่ก็สิบ่ลืมบุญคุณประเทศสวีเดนที่เฮ็ดให้เฮามีมื้อนี้ที่เฮ็ดให้เฮา ได้มาเหยียบพื้นแผ่นดินนี้ได้มาอยู่พื้นแผ่นดินนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของคนสวีเดน แม่ไต่ภูมิใจหม้องนี้ล่ะบ่รู้แล้วว่าไผสิคิดจังไดแต่ว่าภูมิใจที่ได้เป็นคนสวีเดนเป็นส่วนหนึ่งของคนสวีเดน นั่นล่ะพี่น้องกะไปเบิ่งเฮาสิไปเก็บไปเรื่อยๆจนเต็มกระตาจังสิได้เมื่อเลยมื้อนี้เดี๋ยวจังมาเบิ่งตอนเต็มกระตาเนาะไปเบิ่งจ้า
ค่ะบ่ได้มาเหมือนเดิมนะจ๊ะ
อย่าเฮ็ดขวมเด้อ
โอ้ย
อย่าเฮ็ดขวม เฮ็ดร่องสีบ่
ถ่ายรูปแซ่บๆให้นะเด้ออันแดงๆอย่าสิถ่ายเสียวปื้อเต็มพังนะ
เอาสี
จังไดล่ะไปลงเฟซบ่อาย คนหัวขวน
เขาหัวควนมาสิ
ผู้ใดบัดบ่เรามีการสาธิตการทำแหมการเฮ็ดบ่ถึงพิธีแก่ประชาชน
มาจากเทวดาติเจ้าว่า
ว่าเขาเอิ้นว่า แจ้งธรรมชาติ
แผ่นดินทองแผ่นดินธรรมกันจังว่า
ธรรมชาติ แบ่งปันธรรมชาติแบ่งปัน
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเหงานี่ เบิ่งแซงนี่
ค่ะเพราะว่า
นี่ค่ะ นี่ใส่ผงหม้อ เดี๋ยว
โม่เป็นเหลี่ยม
บุกพี่น้องบุกพี่ค่อย
ยากที่ตากหินมื้อนี้บ่เอาใบได้จ้า ว่านี่บ่รู้จักวิธีชวนน่ะเมิดมื้อนี้บ่ได้ใบนะคะ
เอาคุณย่ามแต่ของเจ้าไหม
เอาบ่ได้มาเล่นๆเราบ่เฟืองกันเด้อคนเฮาเนี่ย
ไม่อย่าง เอาจริง
เมาหน่วย
บ่ได้หลายพี่น้องได้ซ้ำใดเบิ่งดู
เดี๋ยวจะเฝ้าเอาอันนี้ออก
มื้อนี้บ่ได้หลายพี่น้องได้เบิ่งดู ได้คนละเท่าไหร่ ไหม
คนละ2 โล
คนละ เพราะว่ามันล่มแห้งพี่น้องย่าน สิเมื่อกันดอก เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเป็น EP 3นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าแม่ตายสิพาไปอีหยังก็เดี๋ยวถามว่าเบิ่งกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆมักอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แม่ตายนะคะมื้อนี้แม่ตายไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ